สวัสดีครับ สวัสดีโซลงเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ หลายท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็ จะพามาชม power ของ KS Audio นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 2 แท่น <coughs> มี 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็หน้า 3,500 นะครับ หน้า 3,500 นะครับ แต่ไส้ใน 11,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น power ของ Switching นะครับ KS 101เนี่ยเป็น power แบรนด์ของจังหวัด101นะครับ บอกไว้เลยนะครับ วงดนตรีนะครับรถแห่นะครับ ต้องมีแน่นอนนะครับ ต้องมีแน่นอนนะครับขึ้นรถแห่นะครับขึ้นรถแห่ด้วยนะครับ แล้วก็ สายดนตรีสายอีสานนะครับ บอกไว้เลยนะครับถ้าไม่ พูดง่ายนะครับ เอาตรงๆเลยครับ ถ้าไม่อึดจริงนะครับ ไม่ทนจริงนะครับ วงดนตรีไม่ใช้นะครับ บอกเลยแล้ว ไม่ใช้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ผ่านการ ลบมาเยอะนะครับหลายๆท่านนะครับของ KS Audio นี่ครับแบรนด์ KS นี่ครับบอกไว้เลยว่าจบนะครับ บอกไว้เลยว่าจบแน่นอนนะครับ วงดนตรีนะครับ หลายๆวงนะครับ บางที่บางท่านบางที่นะครับ บางจังหวัดอำเภอนะครับ เป็น ทั้งระบบนะครับ ใส่ทั้งระบบเลยนะครับ ทั้ง power ครับกลางเบสนะครับแหลมนะครับได้หมดนะครับ บอกไว้เลยนะครับแท่นนี้นะครับ เสียงนะครับเกินราคาที่ลูกค้าซื้อไปกับผมแน่นอนแน่นอนนะครับ บอกไว้เลยนะครับ กำลัง โอห์มนะครับโอห์มโหลดได้ถึง2โอห์มนะครับ2โอห์มนี่คือข้างละ4นะครับ ข้างละ1 8โอห์มนะครับ ข้างละ2 4โอห์มข้างละ3 2.66โอห์มนะครับ ข้างละ4 2โอห์มนะครับคำว่า2โอห์มเนี่ย โหลดมันจะตกอยู่ข้างละ4นะครับ ดอกลำโพงต้องเป็น8โอห์มนะครับ ถึงจะตก2โอห์มนะครับ ถึงจะตก2โอห์มนะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นดอก10นิ้ว8นิ้วนะครับ18นิ้ว21นิ้วนะครับ หรือจะเป็น1,200นะครับ1,200 1,500 1,700นะครับ ตกที่8โอห์มเหมือนเดิมนะครับ มันถ้า1,600 1,700 1,800นะครับ วัตต์ เยอะ วัตต์น้อยแต่โอห์มอยู่ที่8โอห์มนะครับ ใส่สีดอกก็ตกอยู่ที่2โอห์มเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ2ข้างละ3นะครับ ตัว 3,000 นะครับ สามารถขับ 18 ได้ข้างละ2ข้างละ3นะครับ ตัวล่างสามารถขับ 21 ได้ข้างละ3นะครับ 18 ได้ 18 ได้ข้างละ4นะครับ แต่ถ้า 21 วอย4นะครับ ขับได้8ดอกนะครับ แท่นบนนะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับ แท่นล่างราคา 8,500 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดไปนะครับ ก็จะสภาพสวยนะครับ หน้าตามันก็สวยนะครับ มันเป็นคู่กันนะครับ สามารถขับได้นะครับ ตัวบนนะครับ ขับเสียงกลางได้8ดอกนะครับ ตัวล่างขับเบียดได้8ดอกนะครับ เล่น 8x8 ได้นะครับ power แค่2ตัวนะครับ ราคาอยู่ตกอยู่ที่ 7,500 กับ 8,500 แค่นั้นนะครับ ราคานะครับ บอกไว้เลยถูกนะครับ แต่มันจะไม่ใช่ว่าจะถึงว่าขนาดแบนเหมือนทับเหมือนอะไรต่างๆนะครับ แต่เสียงมันก็เกินราคาบอกไว้เลยนะครับ ราคา power ประกอบเป็นบางตัวนะครับ ราคาอาจต่ำแต่เสียงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต่ำเหมือนราคานะครับ บอกไว้เลยนะครับ บอกไว้เลยว่าจบแน่นอนนะครับสองแท่นนี้ครับของ KS Audio นะครับ ผมการันตีนะครับ บอกไว้เลยนะครับ จบเลย เล่น4x4 ได้สบายนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ ด้านล่างก็ด้านหลังนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าเป็น ถ้าอยากไม่อยากให้มันฮัมนะครับ ส่วนมากนะครับ สไตล์ฮัมฮัมนะครับ มันจะฮัมกับพวกนี้ครับ jack phone นะครับ ลูกค้า ถ้าเป็นก็จะเป็น XLR นะครับใส่นะครับ มันก็จะแน่นนะครับ3ขานะครับ ขาออกนะครับ ให้เป็น speakon นะครับ speakon อย่างนี้นะครับ แต่อย่างนี้มันก็มีผลให้ power มันเสียง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเสียง่ายอะไรนะครับ บางทีขั้วลำโพงไอสายลำโพงเรานะครับ มันเป็นฝอยใช่ไหมล่ะครับ อีกเส้นหนึ่งมันข้ามมาอย่างนี้นะครับ มันก็กลายเป็นให้ power มันพังง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น jack phone อย่างนี้นะครับ เหมือนเราเปิดตึ้มตึ้มนะครับ เราโดนไปเตะสายนะครับ หัว speakon เขย่าคึกนะครับ มันก็ ทำให้ power นะครับ มีปัญหาง่ายนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันจบๆนะครับ ใส่ XLR นะครับ ตัวนี้เขาก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ แต่คือถ้ามันหลวมมามันก็จะมีปัญหาสำหรับเครื่องนะครับ มันหลวมมากำลังมันเยอะอย่างนี้เราอัดเข้าไปตึมตึมสายหลวมเถิกดอกเดียวมันก็ทำให้ power มันพังง่ายนะครับ ทุกแท่นนะครับ มันก็มีส่วนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนนะครับ มีส่วนแน่นอนนะครับ ด้านบนนะครับ ท่านบนก็ 7,500 บาท ด้านล่างก็ 8,500 บาทนะครับ ผมขายนะครับแท่นนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ไปสายอีสานเยอะนะครับ ผมขายที่ปทุมธานีนะครับ ส่วนมากไปสายอีสานเยอะบอกไว้เลยนะครับ มาท่านไหนท่านนั้นนะครับไม่อยู่นานนะครับ บอกไว้เลยนะครับ KS นี่ครับ ที่ผมจับมานะครับ นี่ครับนี่สองแท่นล่าสุดนี่เข้ามาอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนก็ไปแล้วนะครับ แต่ก่อนนี่เข้ามาอีก2แท่นนะครับ บอกไว้เลยนะครับ น่าจะอยู่ไม่นานนะ <laughs> คู่นี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนแท่นบน 7,500นะครับแท่นล่าง 8,500นะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แท่นบนนะครับก็จะขับ 15นะครับข้างละดอกนะครับ แท่นล่างขับ 18 2 ดอกนะครับ เพราะตู้ผมมันมีแค่2x2นะครับ มีแค่นี้พอได้ test นะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดู มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แท่นบนนะครับขับกลาง15ข้างละดอกนะครับแท่นล่างขับ18นะครับขับ18 2ดอกนะครับเพราะมันมีแค่2คูณ2นะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ครับแท่นบนนะครับขับกลางนะครับแท่นล่างขับเบสนะครับ กำลังเหลือเยอะนะครับ เราดูท่านล่างนะครับ นี่ครับ สบายนะครับ นี่ครับกำลังเลิศเยอะนะครับ ชั้นบน 7,500 บาทนะครับชั้นล่าง 8,500 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกทีเทิร์นได้นะครับรับแลกทีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆอีกนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ